เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel เช้านี้ฮะเราอยู่ในเกม Pocket Ants อีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวแล้วก็พูดถึงรายละเอียดของ patch ใหม่ที่จะมาถึงก็คือ patch บอสปูซึ่งตอนนี้เนี่ย patch ใหม่มีประกาศออกมาแล้วว่าจะมีบอสปูแล้วก็มีนู่นนั่นนี่ออกมาแล้วมีรายละเอียดออกมาแล้วแต่ยังไม่ประกาศว่าเป็นวันไหนแต่เขาระบุว่าอีกไม่กี่วันซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือเปล่าวันอาทิตย์หรือวันจันทร์หรือเปล่าเพราะปกติเกมนี้เวลาจะอัปเดตเนี่ยเขาจะมีประกาศออกมาก่อนว่าจะอัพอันนี้มาแล้วอีกอีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์ถัดไปอ่ะไม่ใช่อีกอาทิตย์ถัดไปแบบอ่าอีกอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่ดิเราจะพูดยังไงดีวะเนี่ย <laughs> อาทิตย์ถัดไปเขาก็จะอัปเดตมาสมมติว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเขาอัพมาว่าจะมีเกมมดใช่ไหมพอถึงสิ้นสุดของอาทิตย์นี้แล้วก็ไปเริ่มอาทิตย์ใหม่เขาก็จะเอา patch นั้นนะอัพเข้ามาเลยซึ่งตอนนี้ patch ได้อัพเข้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้เล่นนะครับผมอืมนี่คือ patch นี้ฮะนี่นี่ครับผมคือ Crab Beach นะฮะก็คืออ่าปูชายหาดนั่นเองมันก็การลงก็จะเป็นเหมือนกับรังปวกเลยนะครับผมเป็นวิธีการลงเดียวกันกับรังปวกคือลงเป็นทีมนั่นเองนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดแปะขึ้นนี้ไว้ที่แอดมินปิกกี้ของเราโพสต์ไว้นะครับแล้วอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะครับผมอ่ะดู <coughs> map นี้บอกไว้ว่า map Co-op อันใหม่กำลังจะมาใน Pocket Ants อีกไม่กี่วันต่อจากนี้ไปจะมี Co-op แบบใหม่เพิ่มเข้ามาใน Pocket Ants ซึ่งจะอัปเดตพร้อมกันทั้ง Android และ iOS นั่นหมายความว่าทั้ง iOS และ Android ก็จะได้เล่นพร้อมๆกันเลยนะฮะอืมแล้วก็ข้อมูลของระบบ Co-op นะฮะเขาบอกว่ารูปแบบเหมือน Co-op แบบรังปวกนะอันนี้ผมไม่ได้ขี้เกียจนะน้องปิกกี้มีวงเล็บไว้แต่คนสร้างเขาเขียนมาแบบนี้จริงๆอืมก็รูปแบบเหมือน Co-op ของรังปวกเลยก็คือรูปแบบเดียวกันคือลงเป็นทีมจัดทีมมาแล้วเอาไปลงไปสู้กับบอสนะฮะแต่ว่าจะมีบอสหนึ่งตัวสองตัวนี้ผมไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่ารูปแบบเหมือนรังปวกก็น่าจะมีบอสสองตัวหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้ต้องไปรอดูแต่เขาบอกว่ารูปแบบเหมือนกันอืมแล้วก็รางวัลที่จะได้รับนะครับผมจะเพิ่มแต้ม co-op นะครับผมแต้ม co-op คือแต้มตรงนี้นี่เห็นไหมนี่นี่นี่จะเพิ่มแต้ม co-op ถ้าแต้มครบจะมีแมลงที่แข็งแกร่งตัวใหม่เข้ามาในกองทัพเราขาแมลงอ่ะก็จะได้ขาแมลงด้วยเวลาฆ่ามันเสร็จเนี่ยปกติเราฆ่ามันเสร็จเราจะได้ขาแมลงแต่ถ้าเราฆ่าไอ้ตัวเนี้ยเราจะได้เรซินใช่ไหมแต่ถ้าเรามาฆ่าตัวเนี้ยได้ขาแมลงนะครับผมแล้วก็โอกาส skin แบบใหม่นะในรังปวกก็จะมี skin ปวกเหมือนกันถ้าเราลงแล้วก็จะได้อ่าสุ่ม skin ปวกแต่ว่าอันนี้เนี่ยบอสใหม่ก็จะมีโอกาสได้ skin แบบใหม่เหมือนกันซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น skin อันไหนต้องรอติดตามชมนะฮะแล้วก็ได้แต้ม clan ด้วยนะครับถ้าเล่นในรูปแบบ clan ก็รูปแบบเหมือนกันกับบอสปวกแทบจะทุกอย่างเลยรูปแบบของรางวัลนะแต่ก็มีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มเรื่องของแต้ม แต้ม co-op เข้ามา ถ้าได้แต้มเต็ม เราจะสามารถอัญเชิญปูตัวนี้ออกมา แล้วจับมันมาอยู่ในทีมเดียวกันกับเราได้ เออ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจกว่านะ น่าสนใจกว่าบอสปวก ซึ่งมันสามารถเอามาเข้าทีมได้นั่นเอง แต่ว่าเอามาเข้าทีมแล้วเนี่ยจะเอามาใช้งานแบบไหน เพราะว่า เท่าที่เห็นเนี่ยมันอยู่ชายชายหาดใช่ไหมเออ แล้วมันจะมาเดินตีกับเราได้ไหม ต้องรอดูครับผมว่ามันจะเป็นแบบไหนนะในอนาคต หาเรื่องให้เราเสียตังค์อีกแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ patch ใหม่ มีลงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าลงครั้งหนึ่งแล้วจะได้กี่แต้มนะ ถ้าครั้งละแต้มก็น่าจะลง สิบห้า ครั้งอ่ะ ถึงจะได้ปูหนึ่งตัวนะ เออ แต่ถ้าใครมี clan ก็สามารถลงได้สองรอบเลยนะ แบบ วันละสองรอบอะไรเงี้ย ถ้าไม่มี clan ก็วันละรอบนะลงกับเพื่อน แต่จะผ่านไม่ผ่านก็อีกเรื่องนึง แต่บอสปูมาผมว่ามันต้องยากกว่าบอสปวกแน่ๆนะ เพราะว่า เราเดาไม่ถูกเลยว่ามันจะโจมตีมาในรูปแบบไหนนะ มันจะมีค่าโจมตีเราต้องคอยติดตามดูแต่ว่าส่วนใหญ่เกมนี้เนี่ย pattern ในการโจมตีของบอสแต่ละตัวในเกมเนี่ยมันก็ pattern เดิมๆนะ ซึ่งผมมองว่า มันก็น่าจะ pattern เดียวกันแหละ แต่ว่าวิธีหลบอาจจะแตกต่างกันออกไปแค่นั้นเองครับผม อืมเพราะว่าถ้าเป็น pattern โจมตีแบบอื่น ผมว่ามันน่าจะยากนะสำหรับเกมรูปแบบนี้นะ <laughs> ก็รอติดตามชมกันนะครับผมว่าบอสปูเนี่ย มันจะ มา วันไหน ซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเลยประมาณวันเสาร์ เอ้ยวันอาทิตย์วันจันทร์อะไรประมาณนี้ต้องรอติดตามดูนี่ผมก็ไม่แน่ใจไม่ชัวร์เพราะเขาไม่ได้ประกาศวัน แต่เขาบอกว่าอีกไม่กี่วันนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป fan art ที่เราเอาขึ้นหน้าปกให้ดูว่าบอสปูเนี่ยมีมี fan art ทำไว้คือเขาเขา เขาไม่ได้เอาภาพในเกมมานะ คือเขาเป็นคนวาดขึ้นเองเขาเอาภาพในเกมมาแหละแต่ว่าเขาวาดบอสปูขึ้นเองเออมันอาจจะเหมือนนี้หรือเปล่า หรืออาจจะไม่เหมือนก็ได้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมโอเคสำหรับนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย